ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่สำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา ที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่มีคนออกมาแฉว่าเป็นนางเอกดังที่ไม่เลี้ยงดูพ่อ และทิ้งพ่อจนป่วยจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ตามมา ล่าสุดใหม่ดาวิกาได้เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกถึงเรื่องราวดังกล่าว โดยเจ้าตัวถึงกับปล่อยโฮกลางวงสัมภาษณ์ในทันที ที่จริงแล้วเรื่องครอบครัวคือใหม่ไม่ได้อยากออกมาพูด เพราะมันกระทบกระเทือนทุกๆคน แล้วมันก็จะเจ็บกันทุกคนเจ็บหลายฝ่าย ค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่เสียใจมากไม่อยากพูดแต่ว่าใหม่ก็รู้แหละว่าสักวันมันต้องเกิดแล้ว พอมันเกิดขึ้นเราก็แค่อธิบายตามที่พิมพ์ไปทั้งหมดค่ะก็ตามนั้น คือตอนแรกมันเป็น ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพจพี่ซ้อมันเกิดขึ้นไปแล้ว ใช่ไหมคะพี่เขาก็โพสต์หนูก็ได้เห็นสักพักพี่เขาก็ได้ติดต่อมาถามหนูส่วนตัวเหมือนทางนั้น เขาก็บอกว่าใครเป็นคนส่งมาให้เขาก็แคปมาให้ใหม่หมดทุกอย่างที่เขาได้ข้อมูลมาก็ต้องขอบคุณมากๆที่อย่างน้อยก็ทักมา และส่งทุกๆอย่างมาให้มันก็เป็นประโยชน์ และทำให้เราได้รู้ข้อมูลหลายอย่างคือเขาทักมาทาง TikTok ค่ะแล้วก็เอาเป็นว่าคนที่ส่งมาทั้งหมด ไม่ใช่คุณพ่อค่ะเป็นคนใกล้ตัวแล้วกันค่ะที่ส่งมาทุกอย่างเลย ช็อกไหม มันเหมือนเราค่อนข้างรับรู้เรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้ว เพราะมันก็เป็นเรื่องราวอย่างที่บอกว่ามันเอามากดดันฝั่งของใหม่ และแม่มาตั้งนานแล้วค่ะเราก็ได้แค่บอกในส่วนของเราแค่นั้นเองค่ะ ได้คุยกับอีกฝ่ายหรือยัง ยังไม่ได้คุยเลยค่ะยังไม่ได้อะไร ก็ไม่แน่ใจว่าเจตนาเป็นเจตนาอะไรค่ะ สิ่งที่เขาส่งมามีคลิปหรือมีอะไรบ้าง ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอันนั้นเลยค่ะ แต่ก็ขอบคุณที่ไม่ปล่อยออกมาหมด เพราะว่ามันมีอีกหลายอย่างมากๆ เช่นรูปพ่อที่แบก กลั้นน้ำตาไหล ป่วยมากๆค่ะคือเป็นรูปที่แบบมีเลือด เสียงสั่น ก็ไม่ควรคือหนูไม่รู้ว่าพ่อถูกแอบถ่ายหรือเปล่าค่ะ สิ่งที่เสียใจที่สุดคือเอาภาพพ่อป่วยหนักมาทำแบบนี้ ร้องไห้ค่ะ คุณพ่อทราบไหมว่ามีคนเอาคลิปมา หนูไม่รู้เลยค่ะหนูไม่รู้อะไรเลย ปล่อยโฮ คนป่วยอาจจะไม่รู้ตัวว่าถูกถ่าย ใช่ค่ะพ่อก็หนักมากค่ะตอนนี้แล้วก็หนูเป็นคนนอกแล้วค่ะหมายถึงว่าหนูไม่ได้เป็นครอบครัวของเขาหนูก็ช่วยเท่าที่หนูช่วยได้จริงๆค่ะหนูไม่สามารถร้องให้หนัก หนูขอโทษนะคะทุกคน จากนั้นผู้จัดการได้เดินเข้ามาขอพักก่อน และจบการสัมภาษณ์ในทันที